เอา ผงซักฟอกเนาะเอามาใส่เพิ่มอีกเพราะว่าตรงนี้
เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเขาจะ ลื่นนะฮะมีฟองมากกว่าน้ำประปานะ นะ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเขาจะ ลื่นนะฮะมีฟองมากกว่าน้ำประปานะ นะ ค่ะ ก็เลยมาทำคลิปทำความสะอาดค่ะ นะคะเดี๋ยวดูขั้นตอนตอนนี้
น้ำออกให้หมดนะคะ
จบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝนเนี่ยนะคะใส่ถังไว้เพื่อที่จะมาล้างทำความสะอาดหน้าบ้านค่ะ นะคะไหนๆฝนก็ตกแล้วเนาะ
หาถัง หาอะไรนะไปรองน้ำฝนนะคะไปรองน้ำฝน ก็เอามาล้างทำความสะอาด
เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเขาจะ ลื่นนะฮะมีฟองมากกว่าน้ำประปานะ นะ
ให้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเนาะ การล้างบ้านนี้ก็คงต้องใช้เวลาบ้างได้หรือว่าเอาไปนะคะล้างรถล้างถ้วยชามก็ยัง
นี่นะฮะ สุมิตาก็เลยขยันจ้า <laughs> นี่จ้ารองน้ำฝนเนาะนะคะรองน้ำ
ได้นะคะเพื่อนๆ น้ำฝนเขาก็จะมีความเย็นนะคะ ไว้อาบน้ำก็ได้นะอาบน้ำ
ฝนเนี่ยนะคะใส่ถังไว้เพื่อที่จะมาล้างทำความสะอาดหน้าบ้านค่ะ นะคะไหนๆฝนก็ตกแล้วเนาะ
ให้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเนาะ การล้างบ้านนี้ก็คงต้องใช้เวลา
จ้า
ถ้าเพื่อนๆ คลิปนี้เนาะ อาจจะมีเกี่ยวให้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเนาะ การล้างบ้านนี้ก็คงต้องใช้เวลาบ้างได้หรือว่าเอาไปนะคะล้างรถล้างถ้วยชามก็น้ำออกให้หมดนะคะ
จบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ
หาถัง หาอะไรนะไปรองน้ำฝนนะคะไปรองน้ำฝน ก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างนอกนะคะ อย่างนี้นะคะเนาะตามนะวัฒนธรรมบ้านเราเนาะนะคะเมื่อมีฝนตกเราก็จะหา
เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเขาจะ ลื่นนะฮะมีฟองมากกว่าน้ำประปานะ นะ
บ้างได้หรือว่าเอาไปนะคะล้างรถล้างถ้วยชามก็ยังได้นะคะเพื่อนๆ น้ำฝนเขาก็จะมีความเย็นนะคะ ไว้อาบน้ำก็ได้นะอาบน้ำ
จ้า
ถ้าเพื่อนๆ คลิปนี้เนาะ อาจจะมีเสียงหาถัง หาอะไรนะไปรองน้ำฝนนะคะไปรองน้ำฝน ก็เอามาล้างทำความสะอาด
เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเขาจะ ลื่นนะคะมีฟองมากกว่าน้ำประปานะคะ
นะคะอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างนอกนะคะ อย่างนี้นะคะเนาะตามนะวัฒนธรรมบ้านเราเนาะนะคะเมื่อมีฝนตกเราก็จะหา
จ้า
ถ้าเพื่อนๆ คลิปนี้เนาะ อาจจะมีเสียง หรือว่าเอาไปนะคะล้างรถล้างถ้วยชามก็ยังได้ หรือว่าเอาไปนะคะล้างรถล้างถ้วยชามก็ยัง
สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะ วันนี้บรรยากาศนะบรรยากาศนะคะ ฝนกำลังตกเนาะนะคะ
ฝนรบกวนอยู่บ้างนะคะ จะมีฝน รบกวนอยู่บ้าง แล้วก็ปรับภาพเนาะปรับความเร็ว
สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะ วันนี้บรรยากาศนะบรรยากาศนะคะ ฝนกำลังตกเนาะนะคะ ก็เลยมาทำคลิปทำความสะอาดค่ะ นะคะเดี๋ยวดูขั้นตอนตรงนี้ นี่ นะคะ สุวิตาก็เลยขยันจ้า <laughs> นี่จ้ารองน้ำฝนเนาะนะคะรองน้ำ
ก็เนาะรับชมไปนะคะตอนนี้รู้สึกว่าจะไปเอา ผงซักฟอกเนาะเอามาใส่เพิ่มอีกเพราะว่าตรงโนให้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเนาะ การล้างบ้านนี้ก็คงต้องใช้เวลา
ฝนเนี่ยนะคะใส่ถังไว้เพื่อที่จะมาล้างทำความสะอาดหน้าบ้านค่ะ นะคะไหนๆฝนก็ตกแล้วเนาะน้ำฝนเนี่ยนะคะใส่ถังไว้เพื่อที่จะมาล้างทำความสะอาดหน้าบ้านค่ะ นะคะไหนๆฝนก็ตกแล้วเนาะ
สระผมเนี่ย ชอบมากเลยได้สระผมแล้วทำให้อาบเสร็จแล้วเย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ หาถัง หาอะไรนะไปรองน้ำฝนนะคะไปรองน้ำฝน ก็เอามาล้างทำความสะอาดน้ำฝนรบกวนอยู่บ้างนะคะ จะมีฝน รบกวนอยู่บ้าง แล้วก็ปรับภาพเนาะปรับความเร็วนะคะอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างนอกนะคะ อย่างนี้นะคะเนาะตามนะวัฒนธรรมบ้านเราเนาะนะคะเมื่อมีฝนตกเราก็จะหา
ก่อนจะทำความสะอาดเนาะก็ใส่รองเท้านะคะใส่รองเท้ากันลื่นหน่อย ป้าก็ทำคลิป3 นาที
บ้างได้หรือว่าเอาแปรงนะคะล้างรถล้างถ้วยชามก็ยัง
นี่นะฮะ สุพิตาก็เลยขยันจ้า <laughs> นี่จ้ารองน้ำฝนเนาะนะคะรองน้ำ
นะคะอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างนอกนะคะ อย่างนี้นะคะเนาะตามนะวัฒนธรรมบ้านเราเนาะนะคะเมื่อมีฝนตกเราก็จะหาผงซักฟอกลงแล้วเนาะนะคะเราก็ใช้น้ำนะคะน้ำสะอาดนี่แหละล้างตามเลยนะคะ น้ำนะคะเราก็ลองมาจากชายคามากกว่า3 นาทีนะคะ ใช้เวลามากกว่า3 นาทีเราก็ปรับความเร็ว นี่ค่ะ พอเรา
สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะ วันนี้บรรยากาศนะบรรยากาศนะคะ ฝนกำลังตกเนาะนะคะ
นี่นะคะบริเวณนี้ก็จะ เลอะหน่อยนะทางขึ้นทางลงนะคะ ก็เน้นความสะอาดหน่อยตรงนี้นะคะกวาดถูไปมาแล้วก็ใช้นะคะใช้น้ำล้างแล้วก็ กวาดหน้าบ้านได้หรือว่าเอาแปรงนะคะล้างรถล้างถ้วยชามก็ยัง
ก็เลยมาทำคลิปทำความสะอาดค่ะ นะคะเดี๋ยวดูขั้นตอนตรงนี้
สระผม ชอบมากเลยได้สระผมเนี่ยทำให้อาบเสร็จแล้วเย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นี่นะคะบริเวณนี้ก็จะ เลอะหน่อยนะทางขึ้นทางลงนะคะ ก็เน้นความสะอาดหน่อยตรงนี้นะกวาดถูไปมาแล้วก็สระผม ชอบมากเลยได้สระผมเนี่ยทำให้อาบเสร็จแล้วเย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเขาจะ ลื่นนะฮะมีฟองมากกว่าน้ำประปานะฮะ
เสียงฝนรบกวนอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีฝน รบกวนอยู่บ้าง แล้วก็ปรับภาพเนาะปรับความเร็ว
จ้า
ถ้าเพื่อนๆ คลิปนี้เนาะ อาจจะมีเสียง
นะน้ำลงแล้วเนาะนะคะแล้วก็ลงผงซักฟอกนิดหน่อยพอนะคะ
บ้างนะคะเพื่อนๆ น้ำฝนเขาก็จะมีความเย็นนะคะไว้อาบน้ำก็ได้นะอาบน้ำ
ก่อนจะทำความสะอาดเนาะก็ใส่รองเท้านะคะใส่รองเท้ากันลื่นหน่อย ป้าก็ทำคลิป3 นาที
เสียงฝนรบกวนอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีฝน รบกวนอยู่บ้าง แล้วก็ปรับภาพเนาะปรับความเร็ว
ก่อนจะทำความสะอาดเนาะก็ใส่รองเท้านะคะใส่รองเท้ากันลื่นหน่อย ป้าก็ทำคลิป3 นาทีจ้า
ถ้าเพื่อนๆ คลิปนี้เนาะ อาจจะมีเสียงนะคะบริเวณนี้ก็จะ เลอะหน่อยเนาะทางขึ้นทางลงนะคะ ก็เน้นความสะอาดหน่อยตรงนี้นะคะกวาดถูไปมาแล้วก็บ้านได้หรือว่าแปรงนะคะล้างรถล้างถ้วยชามก็ยัง
เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเขาจะ ลื่นนะฮะมีฟองมากกว่าน้ำประปานะ นะ
น้ำออก